สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นสูตรเดิมเลยนะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งสองตัวสี่สูตรนะครับ แล้วก็เลขวิ่ง เลขสองตัวบนล่างสี่ชุดนะครับ หนึ่งสูตร จากงวดที่ผ่านมานะครับ คืองวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เราให้ไว้ที่เลขเด่นคือ เจ็ด กับ แปด นะครับ ผลรางวัลออก แปด สอง สี่ สี่ แปด นะครับ แปด ก็มานะครับ นี่นะครับ ตามกันต่อเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดนี้กลับมาเดินต่อนะครับ วิธีคิดเหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง บวกแปดคงที่นะครับ สี่บวกแปดเป็นสองนะครับ สองบวกแปดคงที่ได้ศูนย์ บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้เลขวิ่งบนล่างนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เรามาตามต่อสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองครับ เราให้ไว้ที่สามกับสี่นะครับ ออกแปด สอง สี่ สี่ แปดนะครับ มาเลขสี่บนล่างเลยนะครับ งวดใหม่นะครับ ได้สองกับสามนะครับ ได้สองสูตรแล้วนะครับ ศูนย์ หนึ่ง และสอง สาม นะครับ มาต่อกันที่สูตรที่สามนะครับ เราให้เด่นไว้ที่เจ็ดกับแปดนะครับ ออกแปด สอง สี่ สี่ แปด มาแปดนะครับ วันนี้นะครับ ใช้หลักสิบบนบวกห้าคงที่นะครับ ขออภัยนะครับ หลักสิบบนบวกสามคงที่นะครับ เราก็จะได้ห้าและหกนะครับ ในงวดนี้นะครับ ทั้งสามสูตรไม่ชนกันเลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และห้า หก นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาเราเน้นให้สีแดงๆเลยนะครับ เจ็ด สี่ แปด สี่ นะครับ ก็มาแปด สี่ เน้นๆเลยนะครับ สามตัวนะครับ เกือบถูกแล้วนะครับ ขาดนิดเดียวเองนะครับ ต้องขออภัยนะครับ สูตรที่ได้สองก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ได้นำมาลงฮะ เพราะว่าเลขมันเยอะนะครับ จะพยายามจับสามตัวให้ถูกนะครับ ก็ตามกันต่อไปนะครับ ในงวดใหม่นะครับ สามสูตรของเรานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะครับไม่ชนกันเลยจับชุดเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสองชุดนะครับบนล่างนะครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบสามนะครับ ในงวดนี้นะครับขอเน้นไปที่ศูนย์นะครับ เน้นไปที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับ เน้นที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ แตกเจ็ด แปดนะครับ ลองจับนะครับ สามตัวก็ ศูนย์ สอง เจ็ดครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่เจ็ดเข้าไปทั้งหมดนี่นะครับ เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง หก เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หกนะครับ แล้วก็แปด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หกนะครับ แปด สอง ห้า แปด สอง หก แปด สาม ห้า แปด สาม หกนะครับจับแบบนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างให้ดูแค่สี่ชุดนะครับเพื่อนๆก็ไล่จับไปเลยนะครับใส่เจ็ด แปดไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับ เน้นโต๊ดนะครับ สี่ตัวนะครับก็จะเป็นเจ็ดสูตรนะขออภัยครับสี่สูตรนะครับ เจ็ด แปด หนึ่งสูตรนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับสูตรสี่ตัวนะครับจับไขว้กันไปไขว้กันมาเลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า แปดนะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ สาม หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก แปด นะครับแล้วก็หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก แปด นะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก แปด นะครับก็จับสี่ชุดแบบนี้นะครับไล่ไปเลยนะครับ เพราะทั้งสี่สูตรไม่ชนกันนะครับเผื่อจะมากันนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับเป็นสูตรที่คำนวณด้วยโปรแกรมนะครับก็เดินมาประมาณสิบกว่างวดนะครับ ก็เป็นตัวรองไปนะครับเพราะว่าเป็นสูตรต้องคำนวณด้วยโปรแกรมเท่านั้นนะครับถึงจะออกผลออกมาได้นะครับ เน้นไปที่สูตรเก่าของเรานะครับคือสองกับสามนะครับและศูนย์กับหนึ่ง สองกับสามยังไม่หลุดนะครับในงวดที่แล้วก็ได้ สามกับสี่นะครับงวดนี้ได้สองกับสาม ก็จับไขว้ไปไขว้มานะครับ ก็น่าจะอยู่ในสี่ชุดนี้นะครับ ก็เก็บไว้พิจารณากันนะครับสำหรับสูตรลาวพัฒนานะครับ เลขวิ่งบนล่างสองตัวสี่สูตรนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูสูตรสองตัวบนล่าง สี่ชุดของเรานะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาผมให้การไว้ที่เก้านะครับก็ต้องขออภัยนะครับเพิ่มไปสองตัวแต่ว่าก็ไม่มานะครับ สูตรมาสูตรเก่านะครับคือเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด ห้านะครับตัวเน้นของเราคือเจ็ด สี่และแปด สี่นะครับ ก็เข้าที่แปด สี่ ตามกันต่อในงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่บวกแปดเป็นสองนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสูตรที่หนึ่งได้สองกับสาม เพราะฉะนั้นนะครับเลขเด่นสองกับสามชนกันนะครับก็เป็นเน้นวิ่งรูดกันที่สองกับสามนะครับ แล้วก็สูตรที่สองนะครับ หลักแสนสองครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับสี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับได้แปดกับเก้า ก็จับชุดนะครับสอง แปด สอง เก้า สาม แปดและสาม เก้านะครับสำหรับสองชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับสี่ชุดนี้นะครับ ตัวกันนะครับก็จะเป็นสอง เจ็ดนะครับ สาม เจ็ด สอง ศูนย์และสาม ศูนย์นะครับ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับเพราะว่าเลขเจ็ดก็มีติดเลขวิ่งนะครับ ส่วนเลขศูนย์ก็มีที่มานะครับ คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็ติดไว้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ไม่มากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแปดชุด ชุดเด่นของเราก็คือสอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้านะครับ ทำสีแดงไว้ให้นะครับ ชุดรองก็สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สอง สาม ศูนย์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนๆได้นำไปตัดสินใจกันอีกทีนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เวลานำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านด้วยนะครับ ชอบตัวไหนให้เลือกตัวนั้นนะครับ อยู่ที่ดวงของเราจริงๆนะครับสำหรับสูตรหวยลาวหรือสูตรหวยไทยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบสูตรไหนนะครับ บางทีเราอาจจะชอบสูตรที่ไม่เข้า หรือบางทีจะชอบสูตรที่เข้าก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดวงของเรานะครับ ครับ ขอจบข้อมูลหวยลาวพัฒนาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ